ทาง NEX กับ EA เท่านั้นจริงๆมันเกิดกับทุก หลักทรัพย์ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นะครับแล้วพวกผมเองเนี่ยประกอบกับว่า2คนเนี่ยก็กลายไปเป็นแพะของเกมไปด้วยบอกว่าเนี่ยผม2คนเป็นคนไปทุบหุ้นของตัวเองซึ่งจริงๆมันเป็นบริษัทที่พวกผมรักสร้างกันมาเป็น10ปี นะครับใครจะมาทำบริษัทที่สร้างขึ้นมาเป็น10ปีแล้วมาทุบแล้วก็ติดมาทำให้มันล้มหายตายจากเนี่ยมันคงไม่ใช่ก็เลยเป็นที่มาว่า เรา2คนเนี่ยเราคิดว่ามันมีความผิดปกตินะครับหุ้นเนี่ยมันจะเทรดได้ยังไง วันหนึ่งเนี่ยเทรดเป็นแบบ 50% มากกว่า 50% ของ free float ของหุ้นตัวนั้นนะครับแถมมีการ short sell จำนวนมากจากอยู่ในพวก NVDR นะครับซึ่ง NVDR เนี่ยก็รู้อยู่แล้วคนที่ซื้อควรจะต้องเป็นคนต่างชาติหรือไม่ก็ต้องเป็นฝรั่งหัวดำที่ไม่อยากเปิดเผยนะครับแล้วเราก็ไปทราบมาอีกว่าไอ้ระบบอันเนี้ย ระบบ short sell เนี่ยระหว่าง custodian กับระบบเทรดเนี่ยของบ้านเราก็ยังมีช่องว่างอยู่ซึ่งระบบยังไม่สมบูรณ์นะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปตามหาได้ว่าไอ้โม่งเนี่ยมันคือใครนะครับประเทศอื่นๆเนี่ย ในเอเชียเนี่ยช่วงตลาดมันไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยทุกคนเขาก็พักการซื้อขายคือการ short sell ไปแต่บ้านเรายังมีอยู่ซึ่งวันนี้มันกระทบมาอย่างเงี้ยแต่พวกเนี้ยผมก็เลยมองว่า เราอยากจะหาไอ้โม่งเนี่ยให้เจอ เราไม่อยากจะเป็นแพ้ว่า ไม่รู้ใครขายแล้วอยู่ดีพวกเราจะต้องไปรับบอกว่าเราเป็นคนขายซึ่งจริงๆเราไม่ได้ขายสักหุ้นเลยนะ เสร็จแล้วอันนี้คือสิ่งที่เราเลยอยากจะไปร้องทางกลต.แล้วก็ตำรวจนะครับเพื่อได้ไปมีหมายศาลหรือไงเนี่ยนะครับเพื่อไปหาตัวจริงพวกนี้ที่ทำให้คนเนี่ย มีความ เสียหายเกิดขึ้นนะครับก็เลยเป็นที่มาที่จะทำกันตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยวอลลุ่มที่ มันสูงเนี่ยจริงๆมันเข้าข่ายการสร้างราคานะครับซึ่งตามพรบหลักทรัพย์นะครับ2535เนี่ยมาตรา 244/3เนี่ยผู้ใดก็ตามที่ไปทำให้ราคาหรือข้อมูลการซื้อขายเนี่ยมันผิดปกติจนทำให้นักลงทุนเกิดความเสียหายเนี่ยคนนั้นก็ถือว่ามีความผิดนะครับผมคิดว่า อย่าปล่อยคนผิดลอยนวลแล้วก็เอาความผิดมาใส่ผู้บริหารที่มีความตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆให้มันเกิดทำให้บริษัทที่เขามีความตั้งใจกว่าจะสร้างขึ้นมาได้เนี่ยผมก็สร้างบริษัทผมมาเป็น10ปีนะครับ17-18 ปีแล้ว NEX นี่ก็ 5-6 ปีนะครับกว่าจะมีฐานลูกค้าขนาดนี้กว่าจะมี คนที่มีความเชื่อถือกว่าจะมีพันธมิตรก็ดีที่เข้ามา มันไม่ควรจะเป็น เขาเรียกครับเป็นแพะของเกมอันนี้ครับ
อันนี้เราได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นยังคะคุณสมโภชทางเราเอง
เราทำได้เท่าที่เราเห็นใน Public นะครับในข้อมูล ผมก็เลยพูดได้ว่าอย่างเช่นหุ้นเนี่ยมันมีการ short ที่มันอยู่ใน ที่ออกมาในลักษณะที่เป็น NVDR ซึ่งมันผิดปกติ นะครับ หรืออย่าง volume ที่มันเยอะอันนี้เราเห็นกันทุกคนใช่ไหมครับ แล้วก็มี robot trade ที่มันมีการเทรดที่ volume สูงมากนะครับแล้วก็รู้อยู่แล้วว่า robot มันเร็วอ่ะมันเร็วกว่าคนมันสามารถจะชี้นำสร้าง เขาเรียกสร้าง sentiment สร้างอารมณ์ของตลาดได้ นะครับ แต่เราไปไม่ถึงนั่นคือเลยที่มาว่าเราอาจจะจำเป็นเรื่องขอร้องให้ทางการเข้ามาช่วยดูแลนะครับไม่ใช่ปล่อยให้นักเก็งกำไรหรือคนที่ มาลงทุนในบริษัทที่เขาสร้างมาเยอะๆแล้วสุดท้ายเนี่ยมามีปัญหาโดยจากการที่ เป็นมันนี่เกมอันนี้ขึ้นมาทีละอันสองอันเนี่ย มันไม่น่าจะทำให้ประเทศเราอยู่ได้แล้วก็ทำให้คนเสียหายเป็นจำนวนมากครับ
แต่เรายืนยันใช่ไหมคะว่าตัวเราเองก็ไม่ได้มีการขายหุ้นเลย
ผมไม่ได้ขายครับแต่คุณหลินเนี่ยก็ต้องเรียนว่าแกมีการไปวาง หุ้นไว้กับหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็พอมันมี margin ขึ้นมาพอหุ้นมันตกมาเยอะๆมันก็เกิด force sell นะครับ อันเนี้ยถามบอกอ้าวอย่างนี้ก็แปลว่า เป็นการ เขาเรียกอะไรไม่มีการวางแผน ในการเงินของตัวเองหรือเปล่าผมบอกว่าอันนี้พูดตรงๆนะผมพูดแทนคุณหลินเนี่ย ถ้าหุ้นเนี่ยมันอยู่100 บาทมันลงมาเหลือ20 บาท คุณกู้อ่ะยังไงคุณก็โดน force sell นะครับแล้วถ้าเกิดคนที่เป็น money game เนี่ยผมว่ามันหาไม่ยากมันไปสแกนหุ้นทีละตัวว่าหุ้นตัวไหนมี margin เยอะๆนะครับอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ของพวกนี้มันหาได้ไม่ยากในตลาด ถ้าเขารู้เนี่ยเขารู้เสร็จแล้วเขาก็มา short เขารู้นี่ว่า short เท่านี้ปั๊บเนี่ยเขื่อนจะพัง นะครับถ้าเขื่อนพังปั๊บเขาก็ไปซื้อ short ซื้อตอนกลางคืนตอนกลับคนที่มีเงินหน้าตักเยอะๆใช่ไหมครับกล้าทุ่มตรงนี้ก่อน บริษัทไหนก็เจ๊งครับคนไหนวางแผนทางการเงินมายังไงก็โดน อันนี้ผมเห็นใจเขาจริงๆเพราะว่าเขาไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรที่มันผมไม่ได้เขาไม่ได้เลเวลเลจตัวเขาแบบ มี100ใช้200มันไม่ใช่ นะครับอย่างเงี้ยถ้าด้วยเกมอันเนี้ยมันจะเหมือนสมัยต้มยำกุ้งที่เราโดนเขาเล่นค่าเงินบาทก็เขาเงินเขาเยอะเขาขายอย่างเดียวยังไงเราก็หมดหน้าตัก นะครับอันนี้ก็เลยบอกว่าที่อยากจะออกมาพูดตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย บริษัท A โดนบริษัท B โดนบริษัท C โดน ต่างชาติเข้ามา ถูกสมัยเหมือนต้มยำกุ้งเราที่เราทำกันคนไทยเองเราฟังอย่างนี้ไปสื่อเราพูดไปเรื่อยๆทุกคนฟังจนเคิร์มอะฮะตอนนี้เห็นว่าผมเห็นแล้วหนังสือพิมพ์ก็เริ่มเขียนแล้วว่าตลาดหุ้นทำให้เศรษฐกิจเรามีปัญหาแล้วก็เริ่มไปถามรัฐบาลผมก็มองบอกว่าจริงๆไม่มีใครอยากเป็นอย่างนี้รัฐบาลก็คงไม่อยากให้เป็นอย่างนี้แต่ว่า ด้วยเกมที่มันมาเนี่ยทุกคนต้องช่วยกันและต้องเชื่อมั่นกันนะครับ
นอกจาก short sell ที่เราเห็นแล้วนะคะ มันยังมีเรื่องของ naked short ด้วยไหมในหุ้น EA
ผมยังเชื่อว่ามีนะตะกี้ที่ผมพูดตอนที่ผมแถลงข่าวเนี่ย ผมไปศึกษามาอาจจะบอกว่าผมอาจจะไม่รู้ 100% นะแต่เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย ถ้าเกิด short ในประเทศไทยเนี่ยระบบซื้อขายของประเทศเราเนี่ยเวลา short มันจะต้องเช็คก่อนว่ามีหุ้นหรือเปล่า ไปยืมหุ้นจากใครถูกไหมครับแต่เวลาพอ short จากต่างประเทศเนี่ยมันเป็นระบบ custodian ที่เขาเรียกว่า delivery versus payment ที่เรียก DVP เนี่ย ก็คือเขาให้เครดิตกับคนต่างชาติว่า ถือว่าเขามีหุ้น ขายได้เลย นะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงช่วงเนี้ยระหว่าง custodian เนี่ยกับระบบเทรดเราเนี่ย เราไม่มี ระบบที่ทำการเช็ค นะครับตรวจสอบก่อนว่าเขามีหุ้นจริงๆหรือเปล่าคนที่ซื้อจริงๆคือใครนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาที่เราพูดว่า naked short naked short naked short นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเลยทำให้คนที่อยู่ต่างประเทศได้เปรียบคนที่อยู่ในประเทศ และคนที่อยู่ต่างประเทศ ก็ถ้าเป็นคนต่างชาติจริงๆก็ต้องเป็นกองทุนขนาดใหญ่เมืองไทยตลาดเล็กนิดเดียวเขาดัมมาทีเดียวเราก็ตายใช่ไหม สอง ก็อาจจะเป็นคนไทยที่หัวเส นะครับที่ไปเปิดบัญชีอยู่ต่างประเทศแล้วก็ใช้ช่องว่าง ประเทศที่เรารู้จักอยู่ในเอเชียเขาก็หยุดพักชั่วคราวของการ short กันไปหมดแล้ว นะครับประเทศไทยทำไมเราไม่หยุด แล้วเราไม่หยุดเสร็จ แถมระบบเราก็ไม่สมบูรณ์ มันน่าจะต้องมามีการพิจารณาในสิ่งเหล่านี้เพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้นกับบริษัทอื่นๆต่อไปนะครับผลกระทบมันระยะยาวนะครับกว่าที่ วันนี้ถึงผมจะมาแถลงข่าวกับคุณหลินเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับกว่าที่ความเชื่อมั่นมันจะกลับมากว่า ลูกค้าหรือพันธมิตรที่เราไปคุยไว้ว่า อันนี้ผมอยากขอความกรุณาแล้วก็อยากเห็น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาร่วมมือกันแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังแล้วก็ไม่ให้ปัญหาเนี่ยมันลาม เป็นภาพรวมของประเทศของเรานะครับ
คุณสมโภชจะไปร้องเรียนเมื่อไหร่อะคะที่จะเข้าไปแจ้งความ
เดี๋ยวขอ
ขั้นตอนตรงนั้น
คงไม่นานนะครับเราคงจะไป
อืม
ขอรวบรวมข้อมูลนิดนึงแล้วก็ติดต่อไปนะครับแต่เราคิดว่ามันมีช่องอ่ะเพราะว่าอย่างที่ตะกี้ผมเรียนนะฮะว่า
อือฮึ
ด้วยมาตรา 244/3 เนี่ยมันเขียนอยู่แล้วว่าพูดง่ายใครสร้างภาพสร้างราคาสร้าง volume วันนี้มันก็เห็นอยู่ volume มันผิดปกติหุ้นอะไรอ่ะถ้าเกิดมันไม่มีอะไรเนี่ยทำไมมันจะต้องเทรด volume ถึงขนาดอย่างนี้ทำไมมันจะต้องเทรดในชื่อที่มันไม่มีชื่อคน ใช่ไหมทำไมต้องไปเทรดในระบบที่มันมีช่องว่างอยู่ ผมเชื่อว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน แล้วเราก็ไม่ควรที่จะปล่อยอย่างนี้ไว้ใช่ไหมฮะแต่ผมโดนแล้วอันนี้ก็คืออดีตผมแก้อะไรไม่ได้ผมก็ต้องแก้อนาคตนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องเพิ่มทุน ผมต้องช่วยรายย่อยที่เชื่อมั่นใน NEX นะครับผมต้องช่วยคุณคณิสนะครับที่เขาทุ่มเททำมาเนี่ยแล้วอยู่ดีก็มีคนมาปล้นเขาไปอ่ะ นะครับผมก็ไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเราก็ต้องมาช่วยกันแล้วก็ทำให้คนที่เขาเสียหายเนี่ยเขากลับมานะครับมายืนเราต้องเชื่อมั่นคนไทยกันก่อนครับ บริษัทไทยเนี่ยวันนี้เราเริ่มเห็นใช่ไหมครับว่ามีบริษัทต่างชาติเริ่มปิด นะครับเริ่มย้ายฐานการผลิตคนงานเราเริ่มตกงานแต่พวกผมเป็นคนไทยนะบริษัทเราเป็นคนไทยบริษัทเนี่ยประเทศไทยจะเป็นยังไงจะมีต้มยำกุ้งอีกครั้งหนึ่งจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งพวกผมก็อยู่ที่นี่แหละ นะครับเราเป็นคนไทยเรารักประเทศไทยเราอยากทำให้ประเทศไทยเราอะ แต่คนไทยอ่ะต้องเลิกบูลลี่กันเอง ได้ยินนิดเดียวก็มาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงพวกผมก็เจ็บนะแต่พวกผมรักประเทศแล้วผมก็คิดว่าผมทำเพื่ออนาคตของลูกหลานของเรา ลูกหลานผมก็อยู่ที่นี่ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ลูกหลานผมก็ไม่มีอนาคตก็อยากจะ ช่วยกันนะครับอย่าให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ อะไรที่ไม่โปร่งใสเราก็ทำให้มันโปร่งใสด้วยกันนะครับ
สรุปแผนเพิ่มทุนนิดนึงค่ะว่า process ยังไงบ้างเพิ่มทุนเท่าไหร่
เพิ่มทุนเนี่ยเรา จะเพิ่มทุนขึ้นมาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 8,000 ล้านนะครับที่เราเป็น right issue ก็คือทุกคนที่เป็น shareholder เนี่ยได้สิทธิ์เท่ากันแต่เราแบ่งนะครับการเพิ่มทุนอันนี้ออกมาเป็น2ขยักนะครับเป็น2ส่วน ครั้งแรกเนี่ยคือ 2,000 ล้านครั้งที่2ประมาณ 6,000 นี่ผมมาเรียกกลมๆนะ ทำไมเราต้องแบ่งอย่างนี้เลข 8,000 เนี่ยมันมาจาก เรารู้ว่าธุรกิจเนี่ยเรากำลังเข้าไปในธุรกิจที่มันมี มูลค่าหลายแสนล้านต่อปี นะฐานทุนที่เรามีเนี่ย 2,000 ล้านเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เราทำธุรกิจขนาดใหญ่ได้เมื่อก่อนทำได้ก็คือทาง EA เนี่ยเข้ามาช่วย support ส่วนหนึ่งฐานทุนของ NEX ส่วนหนึ่ง แต่วันนี้ด้วยวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องทำให้ NEX เนี่ย สามารถพูดได้เต็มปากว่ายืนด้วยลำแข้งตัวเองและสามารถทำธุรกิจนี้ได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว แต่ที่เราแบ่งออกมาเป็น2ส่วนเนี่ยเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เกิดภาระกับผู้ถือหุ้นมากเกินไปนะครับทุกคนน่ะบางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะกำลังสับสนอยู่ เราก็อยากจะเพิ่มทุนเท่าที่จำกัดก็คือ 2,000 ล้านเนี่ยเพื่อให้บริษัทเนี่ยได้มีโอกาสทำงานแล้วก็ สามารถที่จะโชว์งาน ใช่ เราให้เวลา ให้ทุกคนได้มีเวลาปรับตัว ซึ่งถ้าทำอย่างนี้ได้ปั๊บเนี่ย คนที่เสียหายทั้งหมด ก็จะ สามารถได้ทุนคืนและได้ผลกำไร นะครับแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยแล้วปล่อยให้ตรงเนี้ย เป็นโมเมนตัมที่มันเป็นลบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ย ก็คือทุกคนเจ๊ง บริษัทก็หายไป แล้วไอ้โมงนี้ก็จะไปทำบริษัทที่2บริษัทที่3บริษัทที่4ต่อไปซึ่ง คนก็ตกงาน real sector ก็มีปัญหานะครับอันนี้เรายึดมั่นว่า เราต้องยืนขึ้นมาสู้ด้วยกันและซึ่งผมต้องขอบคุณ คุณหลินนะครับคุณคณิตนะครับที่ มีสติเร็วมากนะครับมีความตั้งใจเขารักบริษัทเขาอยากจะทำให้บริษัทนี้ แข็งแกร่งเราต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยก็ทำได้นะครับ เราทำมาได้ขนาดนี้ไม่กี่ปีเนี่ยเรามีรถครบ range นะครับเราทำรถที่ทุกคนเชื่อมั่นว่ามันใช้งานได้จริงมันมีความคงทนทานเรามี ฐานลูกค้าที่กว้างขึ้นไม่ใช่ขายรถอยู่ในกลุ่ม นะครับตอนนี้เรามีการออกไปคุยกับลูกค้าเป็นร้อยๆรายนะครับงั้นตัวเลขที่เราพูดขึ้นมาเนี่ย บอกว่า 5,000 คันที่คุณหลินเขาพูดเนี่ยมันเป็นเลขที่ มันควรจะน่าจะจับต้องได้ไม่ช้าก็เร็วเพราะตลาดเนี่ยปีนึงเนี่ยมันมีรถตั้ง7-8 แสนคัน
จะใช่
ใช่ไหมฮะอ๋อ7-8 หมื่นคัน
หนึ่งคัน
7-8 หมื่นคันขอโทษด้วยนะฮะงั้นเราไม่ได้ตั้ง เขาเรียกอะไรอ่ะ ตั้ง goal หรือtarget ที่มันเวอร์เราตั้งแค่ 5% 10% ของ market share แล้วเราก็เป็นผู้นำอยู่ในตลาดนี้เราทำมาก่อนคนอื่น นะครับ Product ที่เราวิ่งมาได้ ทีมงานมาได้ผมเชื่อว่า NEX ไปต่อได้ครับ
ขอกรอบระยะเวลาในการยื่นเรื่องกลตนิดนึงค่ะว่าภายในเดือนนี้น่าจะได้เห็น
เดือนนี้ครับเดือนนี้ครับเดือนนี้ครับ
ไม่เกินสิ้นเดือน
ไม่น่าเกิน
แผนเพิ่มทุนนะคะทุกแชร์อะทุกคนอะใช้โควต้าครบ ของตัวเองไหมคะ
อ๋อยังไม่ได้เริ่มเลยครับเพิ่งประกาศเฉยๆจ้ะ
ยังไม่ได้เริ่ม
ตอนนี้ก็คือประกาศว่าเราจะมีแผนเพิ่มทุนเดี๋ยวเราก็ ต้องมีการปิดสมุดแล้วก็ประชุมผู้ถือหุ้นพอผ่านผู้ถือหุ้นเสร็จก็คือมีการ ต้องมีอย่างน้อย2เดือนนะเดือน2เดือนน่ะจากวันนี้45วัน จากวันที่มีมติบอร์ดแล้วก็กว่าจะได้เงินก็ประมาณต้องมี60วันได้ 2,000 แรกนะ
อือฮึ
ส่วนในอีก 6,000 เนี่ยอีกยาวเลยนะ
อีกยาวอ๋อ
แต่ผมกำลังบอกว่าที่ทำไมเราต้องมาเล่าอย่างนี้ให้ฟังว่าโอ้โหจริงๆเราเล่า 2,000 แล้วเราเดี๋ยวเราไปทำก่อนแล้วเราค่อยมาเล่า 6,000 ก็ได้ใช่ไหม แต่เราตัดสินใจที่จะเล่าอย่างเงี้ยเพราะว่า เราต้องการให้ทุกคนเห็นภาพ ว่าเราตั้งใจทำจริงๆเราไม่ใช่ทำแล้วให้มันมีพอบอก 2,000 แล้วก็มีคนมาพูดต่อว่าแล้วมันจะพอไหมแล้วบริษัทมันจะไปได้หรือเปล่าเราต้องการเบ็ดเสร็จให้มันจบในทีเดียวแล้วทำให้นักลงทุนทำให้ผู้ถือหุ้นเนี่ย ได้มีโอกาสไปไต่ตองว่าสิ่งที่เราทำมาเป็นยังไงแล้วก็ได้ติดตามดู ผมว่า มันเป็นการเปิดเผยแผนในการดำเนินการที่ชัดเจนนะครับเพื่อให้คนเนี่ยตัดสินใจได้มีโอกาสตัดสินใจอย่างจริงอย่างเท่าเทียมกันนะครับ
แล้วเฟส2เราจะใช้เวลานานไหมคะจากเฟสแรกที่เราเพิ่มไป
คงอีกหลายเดือนครับ
หลายเดือน
ครับ ครับหลายเดือนครับ แน่นอน สมมุตินะ ผมทำเฟสหนึ่งออกมาได้ ว้าวมากตามที่เราพูด แล้วมันมี opportunity เข้ามามีโอกาสเข้ามาเต็มเลยเนี่ย เราก็คงจะรีบเรียกทุนอันเนี้ยถูกไหมครับ แต่วันนั้นเนี่ยวันที่ผมรีบเรียกเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ถือหุ้นทุกคนคง สบายใจแล้วก็แฮปปี้เพราะอะไร
เห็นหนึ่ง
เพราะมันเห็นแล้วมันเห็นว่าอะไรกำลังจะเกิด มันเห็นแล้วว่าโอกาสกำลังมาผมไม่ได้ไปเรียกมาแล้วเอาเงินอันเนี้ยมากองทิ้งเอาไว้ถูกไหมครับเราเห็นแล้วว่ามันเอาเงินไปใช้ทำอะไรแล้วมันกำลังจะสร้างผลตอบแทนระยะยาวให้กับผู้ถือหุ้นยังไง ผมเชื่อว่า ผู้ถือหุ้นก็มีโอกาสหนึ่ง เพิ่มทุนตามหรือสองราคาหุ้นมันอาจจะ reflect เข้าไปใช่ไหมฮะว่าอ๋อถ้า
ไม่ได้
prospect ของมันดีขึ้นเนี่ยผู้ถือหุ้นอาจจะเลือกที่ไม่เพิ่มทุนก็ได้แต่ราคาหุ้นมันขึ้นก็อาจจะมีผู้ถือหุ้นคนอื่นนักลงทุนคนอื่นบอก ผมไปซื้อหุ้นมาแล้วผมจะเพิ่มแทนคุณก็ได้
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
อืม
มันเป็นการเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนในเวลาเดียวกัน
อืม
ครับ
คุณสมโภชพูดถึงเรื่องแผนของไอ้รถเมล์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเรามันจะสร้างการเติบโตหรือแก้ปัญหาไอ้ตัวไอ้รถเมล์ยังไงในอนาคต
จริงๆเนี่ย เท่าที่ผมทราบเนี่ย รถเมล์เนี่ย ช่วงแรกเนี่ยมันเดินช้าเนี่ยมันมี 2-3 ปัจจัยนะ ปัจจัยที่1ก็คือว่า รถเมล์ที่มาใหม่เนี่ย มันเป็นเลขใหม่ เป็นเลขโดยสารใหม่ที่ ผู้โดยสารเนี่ยไม่รู้จักว่าไอ้เลขหมายอันเนี้ยมันวิ่งไปที่ไหน2เนี่ยมันไปอยู่ในสายใหม่ๆที่ สมัยรัฐบาล เก่าเนาะที่เขามีการจ้างที่ นะครับ 3อันนี้เท่าที่เห็นนะก็คือ รถมันดีไปแล้วคนก็เลยนึกว่ามันแพง นะครับ ผมไม่เนี่ยเราก็มีการทำสำรวจสิ่งเหล่านี้มาแต่ในเวลาที่ผ่านมาในปี2ปีเนี่ยผมคิดว่า มันทำให้คนเริ่มรู้จักเราเราเริ่มมีแอปพลิเคชันอะไรเข้าไป ตัวเลขของคนขึ้นโดยสารก็เติบโตอย่างมีนัยสำคัญจากต้นปีมาถึงวันนี้นะฮะซึ่งผมว่ามันเป็นเทรนด์ที่ดีและประกอบกับเนี่ย ผมเชื่อว่าระบบขนส่งมวลชนเนี่ยซึ่งรัฐบาลเองพยายามจะทำให้มัน เป็น one network ที่เขาบอกรถรางเรือที่พูดกันมานานแล้วเนี่ย ยังไงรถเมล์มันก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบขนส่งมวลชนที่เป็น last mile คือรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นกระดูกสันหลังอยู่แล้วล่ะแต่ลงจากรถไฟฟ้าที่จะไปถึง destination เนี่ยยังไงมันก็ต้องมีรถประจำทาง ซึ่ง ผมเชื่อว่า ด้วยจำนวนประชากรของเราที่เรามีอยู่เนี่ยยังไงมันก็ต้องขึ้นน่ะ รถเมล์แล้วยิ่งถ้าเกิดรถเมล์สะอาด มีความสะดวกสบายราคาไม่แพง จำนวนเลขพวกนี้ก็คงจะเติบโตขึ้นก็อย่างที่เราเห็นนะฮะคนเริ่มรู้จักสายคนก็เริ่มมานะครับ
พอแบ่งกลุ่มเปอร์เซ็นต์ของ คนที่จะมาซื้อรถของเราเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นมินิบัสหรืออะไรพวกเนี้ย แบ่งตลาดยังไงบ้างคะ
แยกเป็น2ส่วนฮะเนื่องจากว่า sizing ของตลาดเนี่ยรถบรรทุกมันเยอะกว่ารถโดยสารอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้า 100% เนี่ยรถบรรทุกมันจะอยู่ประมาณสัก 80% ในส่วนของรถโดยสารก็อยู่ประมาณสัก 20% นะครับใน 20% เองก็จะแยกย่อยลงไปอีกนะฮะก็คือจะเป็นกลุ่มของรถเมล์บ้างกลุ่มของรถรับส่งพนักงานบ้าง ทำเรื่อง ESG นะฮะก็จะมีการสั่งซื้อมากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงพวกหน่วยงานราชการนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัย
อะไรต่างๆพวกนี้ฮะอย่างล่าสุดเราก็มีส่งรถไปให้กับทางม.พะเยาอ่ะเนาะอยู่ประมาณสัก30กว่าคันซึ่งก็จะมีการ
ครับ
จัดซื้อจัดหาอย่างนี้แบบต่อเนื่องเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ
ใน5,000คันเนี่ยก็ยังมีรถเมล์ของไทย สีน้ำเงินอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
สีน้ำเงินก็คงจะเป็นอีกตลาดหนึ่งฮะอย่างตลาดพวกรถรับส่งนักเรียนนักศึกษาอย่างเงี้ยฮะ
รวมอยู่ใน 5,000 ไหมอะ รวมอยู่ใน 5,000คัน
รวม ครับ แต่จะไม่ได้โฟกัสในส่วนของตลาดรถเมล์
แต่ไม่ใช่เป็น major แล้ว
ขนาดนั้นใช่
ตอนนี้มันกระจายแล้ว
ครับ
นะแต่ว่ากำลังจะบอกว่ามันเราไม่ใช่มีแค่ตลาดในประเทศนะจริงๆเนี่ย ด้วยโครงสร้างที่เราทำไว้เนี่ยคือเรามีโรงงานผลิตเนี่ย มันทำให้เราได้เปรียบในอาเซียน นะครับเพราะว่าในอาเซียนเนี่ยมันมีกำแพงภาษีคือเราจะได้ยินเรื่อยๆว่ารถที่มาจากจีนเนี่ยมันไม่เสียภาษีแต่เป็นรถที่เป็น commercial เนี่ยถ้ามาจากประเทศจีนเนี่ยยังเสียภาษีอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีแต้มต่อที่เรากำลังจะไปคุยกับประเทศเพื่อนบ้านที่เราจะส่งรถเนี่ยออกไปก็จริงๆทาง NEX เองก็มีการติดต่อและมีการคุยอยู่หลายหลาย potential customer ดีกว่าคนที่มีมันเป็นลูกค้าที่มี มีศักยภาพนะครับแต่ถ้ามันออกมาเป็นรูปเป็นร่างยังไงก็คงจะกลับมาคือกำลังจะบอกว่าเราไม่ได้แบบพยายามที่จะมาเป็นแค่ domestic play อะเราพยายามจะเป็น regional play ครับ
ถามถึงกำลังการผลิตของโรงงานนะครับ ปัจจุบันเรามีกำลังการผลิตเท่าไหร่แล้วก็ใช้ไปแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับเราแยกเป็นสองส่วนส่วนของตัวรถโดยสารน่ะอยู่ประมาณสัก 9,000 คันต่อปีนะครับในส่วนของรถ ครับ
มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับก็จะเป็นรถในกลุ่มไหนครับ
จริงๆตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่การติดต่ออย่างใกล้ชิดอยู่ฮะนะครับก็ถ้ามันมีการสำเร็จ ก็คงจะมีการ exit มีแจ้งตลาดอีกทีเหมือนกันนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นแบรนด์จีนเป็นรถ
EV target
ก็คง
ขนส่งเป็นบัสอะไร
เรากำลังโฟกัสหนึ่งใน top 3 ของ passenger car ของจีนอยู่นะฮะที่จะเข้ามา จับมือกับทาง NEX เช่นกัน
Passenger car ใช่ไหม
passenger car ครับ แต่คงจะเป็นลักษณะที่เป็น OEM maker มากกว่า นะครับแล้วก็ช่วยกัน ช่วยทางแบรนด์ดังเก่าเนี่ยทำตลาด นะฮะอาจจะเป็นหนึ่งใน mega dealer ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในช่วงที่กำลังเจรจาโครงสร้างตัว framework อยู่
นี่ผมพูดแทนคุณหลินนะ
ครับ
จริงๆถ้าไม่เกิดเรื่อง crisis เนี่ย เรื่องพวกนี้มันจบไปแล้วล่ะ แต่พอเจออย่างนี้เข้าไปเนี่ยคุณลองคิดดูว่าทุกคนก็ต้องเอ๊ะ เน็กมีปัญหาอะไรไหมใช่ไหมเรามีความเชื่อมั่นหรือเปล่า นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องเพิ่มทุนทำไมแล้วก็ คุณหลินเองเนี่ยเขาก็ทำมาเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าทุกอย่างเนี่ยเขาทำมาอย่างเต็มที่ นะจะจบอยู่แล้วอะ ดูสิมีใครไม่รู้มาถึงปั๊บ จัดการเรื่องนี้เรื่องเดียวอ่ะ พวกเนี้ยหยุดชะงัก หมดคนซื้อรถก็บอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวผมขอรอดูก่อน พวกนี้มันเกิดขึ้นจาก ตลาดทุนซึ่ง มันไม่ควรจะมากระทบถึงขนาดนี้ นะครับแต่ว่าวันนี้ช่างมันเถอะมันผ่านไปแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราก็ไปหาตัวไอ้คนนี้กันออกมา แต่พวกเราก็จะเดินหน้าต่อไปแล้วก็อย่างที่คุณหลินพูดเนี่ยก็คือ capacity ของโรงงานนะมันเหลือ ใช่ไหมครับเราก็อยากจะเอาไอ้ capacity ที่เหลือเนี่ยเพราะ 20,000 เนี่ยวันนี้เราคิดว่าเราคงไม่ได้ขายได้ภายในวันนี้งั้นทำไมเราไม่เอา facility ที่เรามีเนี่ยไปหาเงิน extra เข้ามาสร้างพันธมิตรขึ้นมาอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่มาที่ทางคุณคณิตเขาคิดเอาไว้แล้วก็ทำยุทธศาสตร์ไว้
ในกรณีเราโดน กลไกตลาดแบบนี้ครับ ทาง NEX EA ก็เป็นบริษัทใหญ่ในตลาดเหมือนกัน เรามีวิธีการที่จะ ปกป้องตัวเองในอนาคตไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นโดยการ ร้องเรียนตลาดร้องเรียนกลตหรืออะไรยังไงไหมครับ
คือจริงๆเนี่ย สิ่งที่เราพยายามทำมาตลอดนะ ก็คือเราอ่ะพยายาม ให้ข้อมูล นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยไม่มีความมั่นใจ คนที่ช็อตหุ้นลงมาก็อาจจะ ใช่ไหมฮะก็อาจจะไม่สามารถทำสำเร็จได้เพราะว่าคนเขาคิดว่ามันลงมาต่ำนะเขาก็ต้องมาซื้อใช่ไหมครับ แต่เผอิญวันนี้ เหตุการณ์เนี่ยมันต่างกันคือ เราต้องยอมรับว่า มันไม่ใช่ว่าแค่เน็กอย่างเดียวเนาะ มันมีปัจจัยภายนอกอย่างเช่น จากสถานการณ์โลก นะครับสถานการณ์ของเศรษฐกิจไทยเองก็ดี มันส่อไปในทางที่คนสร้าง negative news เนี่ยสร้างข่าวในแง่ลบเนี่ยทำให้คนส่วนใหญ่เชื่อได้ไม่ยาก ประกอบกับไอ้ตัว ระบบ ของตลาดเองที่มันยังมีช่องโหว่อยู่ นะฮะ งั้นไอ้ตัวช่องโหว่เนี่ยแหละเป็นตัวที่ trigger นั้นสิ่งที่ผมเลยพยายามจะพูดวันนี้ว่า เราต้องปิดช่องโหว่ก่อนไม่ใช่มีช่องโหว่อยู่แล้วเรายังจะปล่อยให้มันทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หลังจากนี้แล้วเนี่ยพอปิดช่องโหว่แล้วผมเชื่อว่า ไอ้พวกพฤติกรรมอย่างเงี้ยมันก็จะน้อยลง นะครับงั้นมันก็จะเริ่ม balance ขึ้นพวกผมก็มีหน้าที่ก็คือผมต้อง deliver นั่นแหละ นะครับผมก็ต้อง deliver performance นะครับจริงๆเราไม่อยากเข้าไปยุ่งกับราคาหุ้นนะครับเพราะว่าผมถือว่า ราคาหุ้นมันควรจะกำหนดจาก ปัจจัยพื้นฐานจากคนที่เขามาซื้อหุ้นขายหุ้นกัน เรามีหน้าที่ทำธุรกิจเราก็ทำธุรกิจให้มันดีให้ธุรกิจมันเติบโตมีผลกำไร แล้วก็ให้นักลงทุนเนี่ยตัดสินใจเองแต่วันนี้ สถานการณ์ที่มันเป็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในพื้นฐานที่บอกว่าให้นักลงทุนตัดสินใจผมเชื่อว่าถ้าวันนี้ทุกคนลองไปคุยกับนักลงทุนเนี่ยผมว่านักลงทุนน่าจะอยู่ในสภาพที่ เขาเรียกอะไรแพนิคมากกว่าที่มีสติไม่ค่อยน่าจะมีสติกันในการที่วิจารณญาณตรงนี้เท่าไหร่อันนี้ก็ต้องช่วยจากบริษัท ในงานทาง ที่ผมมาช่วยกันทำระบบให้มันสมบูรณ์นะฮะก่อนที่มันจะมีปัญหาลามมากกว่านี้ครับ
อย่างนี้แสดงว่าคุณสมโภชมองว่าไอ้เรื่องของไอ้ short sell เนี่ย ซึ่งตลาดหลักทรัพย์เพิ่งปรับมาเมื่อไม่นานนี้มันยังมีช่องโหว่อยู่ ใช่ไหมฮะ แล้วทางเรามองว่า
ผมมีบางอาจเก่งกว่าทางตลาดเนาะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยวันนี้คือ ถึงอันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะ ถึงจะมีการปรับที่คุณพูดเนี่ย การปรับอันนี้ยังไม่ได้มีผลบังคับใช้ใช่ไหม ประกาศเรื่องนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ เดือนหน้า ก็หมายความว่าอะไร ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ผลบังคับไง ไอ้ที่เกิดมันก็ยังเกิดได้ไงแต่ที่ปรับแล้วเนี่ยสมมติถึงเดือนนั้นแล้วปรับแล้วแล้วปิดลูปโฮหมดหรือเปล่าอันนี้แบบ เราเป็นคนนอกอ่ะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็คือมันเหมือนไฟไหม้มันต้องไหม้จน ต้องเห็นแล้วอ่ะผมไม่สามารถจะเห็นตอนต้นๆนั้นอันนี้ก็ต้องฝาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปดูว่าถ้าปรับแล้วเนี่ยผล มันมีประสิทธิภาพหรือยังมันสามารถจะ ตอบโจทย์หรือแก้ไขปัญหาที่มันเกิดในอดีตได้แค่ไหน นะครับ แต่ตอนนี้ยังผมคิดว่ายังไม่มีผลบังคับ
ผมจำไทม์ไลน์ไม่ได้แต่รู้ว่าเขามีทยอยทยอยปรับมา
เดือนกรกฎาคมถ้าผมจำไม่ผิดครับ มีไหมครับ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ